เช่นเดียวกับที่จังหวัดสุโขทัยนะคะได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ หกสิบ พรรษา นายปิติแก้วสลับศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนำหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ หกสิบ พรรษา สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ศาลาอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดสุโขทัยเพื่อแสดงความจงรักภักดีและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงอุทิศพระองค์ในพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อประสงค์นิกรชาวไทย จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้นำผู้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์สามเณรจำนวน หกสิบเอ็ด รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ว่าที่ร้อยเอกดรเกรียงไกรทองมิ่งสินท่านรองอธิการบดีสถาบันการพละศึกษา
พศนะครับ อำนวยความสะดวกแล้วก็ ประกอบกิจกรรม วันที่สี่กรกฎาคม